วิธีดูคู่แท้ในชีวิตของเราเนี่ยดูไม่ยากคุณโยม สังเกตได้ง่ายๆคือเขาจะเข้ามา ในช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างไม่มีใคร แต่ถ้าเข้ามาในช่วงเวลา ที่ไม่โสดทั้งคู่หรือคนหนึ่งโสดคนหนึ่งไม่โสด ถ้าเข้ามาช่วงเวลานี้ก็จะเป็นคู่เวรคู่กรรม ต่อให้อ้างเรื่องความรักอะไรก็ตาม หรือเต็มใจแค่ไหน นั่นเป็นเพราะ แรงแห่งกรรมที่เคยทำร่วมกันมาแม้ว่ามาทีหลัง ก็เต็มใจ มีความสัมพันธ์ จะแอบจะลักลอบก็ทำไปแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกกัน ก็ต้องแยกกันไปเพราะอยู่ด้วยกันมันไม่มีความสุขมันมีแต่ความทุกข์ มันทรมานมันคับแค้นใจต่างๆนานา คนที่รักษาศีลข้อ3มาดี เวลาเจอคู่เวรคู่กรรมเนี่ยมันจะตัดใจได้ง่ายแม้ว่าอาจจะเผลอไปบ้างพลั้งไปบ้างในเรื่องของความรู้สึกแต่ก็จะดึงสติกลับมาได้ทัน และแยก